เมนูทอดมันข้าวโพด เมนูที่ทำง่ายเด็กๆบ้านไหนก็ต้องชอบค่ะ สวัสดีค่ะ Autoatom TV ค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเมนูสำหรับเด็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูทอดมันข้าวโพดค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมหลักของเรานี่เลยนะคะ หมูบดค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็มี น้ำมันหอยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ คุณแม่ใช้4อย่างนะคะ ถ้าเด็กต่ำกว่าขวบห้ามใช้เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาใส่รวมกันนะคะ เริ่มต้นด้วยหมูสับของเราก่อนนะคะ ต่อด้วยซอสปรุงรสนะคะ นี่นะคะ ใส่ซอสปรุงรสไปเลย ถ้าเด็กต่ำกว่าขวบนะคะ ไม่ควรปรุงอาหารนะคะ แต่นี่พี่ออโต้และน้องอะตอมนะคะ เลยวัยแล้วนะคะ ก็สามารถปรุงได้นิดหน่อยนะคะ คุณแม่ก็ใส่เป็น ซอสนะคะสำหรับเด็กนะคะ นี่เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเนี่ยคุณแม่ต้มแล้วนะคะ ข้าวโพดนะคะ ก็ใส่ตามความชอบนะคะ ลูกบ้านไหนชอบมากชอบน้อยเนี่ยก็ลองใส่ดูนะคะ แต่บ้านนี้เนี่ยชอบข้าวโพดมากเลยนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ข้าวโพดลงไปเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดของเราได้เลยนะคะ สุดท้ายก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ไปปั้นเป็นก้อนได้เลยค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ปั้นเป็นก้อนออกมาได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาไปทอดนั่นเองค่ะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ทอดได้เลยนะคะ คุณแม่ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการทอดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ ก่อนที่ข้างในจะสุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูทอดมันข้าวโพดนะคะสำหรับเด็กนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ทำได้นะคะ ก็ลองไปทำให้ลูกๆทานดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ออนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AutoAtom TV ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ